นั่งตัวงอไปข้างหน้าอธิบาย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนั่งตัวงอนะครับไปข้างหน้าด้วยนะฮะ วัตถุประสงค์ของเราคือวัดความอ่อนตัว แล้ววิธีการปฏิบัติคือมีอุปกรณ์ก่อนนะครับกล่องวัดความอ่อนตัว1ตัวเป็นกล่องขนาด30 คูณ 30 คูณ 30 เซนติเมตรโดยที่จุดศูนย์อยู่ตรงที่ยันเท้านะครับ แล้วก็ผู้ควบคุมงานมีผู้วัดระยะ1คนผู้บันทึก1คน วิธีการทำนะครับในการวัดความอ่อนตัวให้ผู้รับการทดสอบนั่งเหยียดขาตรงสอดเท้าเข้ามาใต้ม้าวัดโดยเท้าตั้งฉากกับพื้นและชิดกันฝ่าเท้าจะหลดแนบกับที่ยันเท้าเหยียดแขนตรงขนานกับพื้นและค่อยๆก้มตัวไปข้างหน้าให้มืออยู่บนม้าวัดจนไม่สามารถก้มได้ต่อไป ให้ปลายมือเสมอกันและรักษาระยะไว้ได้นาน2วินาทีอ่าน ระยะจากจุดศูนย์ถึงปลายมือห้ามยกตัวหรืองอตัวแรงๆ การบันทึกนะครับบันทึกระยะเป็นเซนติเมตรถ้าเหยียดจนปลายมือเท้า เป็นค่าบันทึกเป็นบวกถ้าไม่ถึงปลายเท้าค่าเป็นลบ ให้ค่าบวกเป็นที่ดีกว่าจากการประลอง2ครั้ง ขอบคุณการนำเสนอแค่นี้ขอบคุณครับ
โอ้ต่อไป
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายประวินแซ่โอครับ
ครับผมชื่อเด็กชายอภิวัฒน์เสนเพ็งครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศุภกร แตงสุขครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอนันต์ชัยจันทวัฒน์นะครับ
ครับผมชื่อเด็กชายอาชิระ กิจวุฒิ
ต่อไปจะเป็นการปฏิบัติ
3นี่นะครับ ว่าขนาดเท่านี้นะครับสลับตัว เกม ไปถึงศูนย์ พอ ไปถึงเกณฑ์นะครับ พอ
สรุปผล เรามาเริ่มดูตั้งแต่แผนภาพแรกกันก่อนดีกว่าครับแผนภาพแรกก็คือปานกลางครับปานกลางก็อยู่ที่1นะครับ ก็คือคนที่ได้ไปก็คือศุภกรอนันตชัยครับ1เซนติเมตร แล้วก็ปานกลางก็คือ อภิวัตรครับก็คือจะได้0ครับแล้วก็ต่ำสุดก็คือ-1ครับของอาชิระ นี่ก็คือการวัดเกณฑ์ของผมครับดูจากอันนี้ครับ ได้ปิดคลิปแล้ว
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
แถมอีกคนจ้า
นะครับ
อยากบินขึ้นไปสุดฟ้าแต่ความหวังไม่เคยมาหา อยากขอวอนและสวดภาวนา แต่ก็ไม่มีความหวัง เกียรติยศที่มีก็เลือนหายไม่เหลืออะไรต่อจากนี้ สิ่งที่มีเหลือเพียงแค่น้ำตา อยากจะขอวอนอยากให้ฟ้ามอง สิ่งที่ฉันปรารถนาขอร้องได้ไหม